สวัสดีค่ะ หนูชื่อพอใจค่ะ หนูชื่อน้ำขิงค่ะ หนูชื่อเพชร เพื่อนๆรู้ไหมว่าเราสามารถเล่นสนุกกับลมได้ มันเป็นยังไงหรอ กังหันลมไงแล้วก็มีว่าวด้วยนะ อ๋อ และมีอะไรอีกไหม คือจรวดไงเราจรวดมันทำยังไงหรอ งั้นเราก็ไปทำกันเลย อุปกรณ์ของเรามี หลอดใหญ่ หลอดเล็ก กระดาษสีกาว พู่กัน กรรไกร หลอดให้มีขนาดเท่ากัน ม้วนกระดาษให้เป็นกลวยแล้วติดกาว ประกอบร่างเข้ากับหลอดใหญ่ เราไปแข่งจรวดกันเถอะ